Tick tock, 6 o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in. Don't know how I.
พี่ตู่พี่ตู่พี่ข้างบ้านบอกว่าน้องอายุเยอะแล้วต้องเจาะน้ำคร่ำน้องกลัวเจาะน้ำคร่ำมันคืออะไร
การเจาะน้ำคร่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการตรวจวินิจฉัยทารกในครรภ์นะคะ เป็นการที่เรา เจาะใช้เข็มเจาะทางหน้าท้องเพื่อที่จะเอาน้ำคร่ำซึ่งล้อมรอบตัวทารกเนี่ยไปตรวจวินิจฉัยดูความผิดปกติ โดยเน้นหลักก็คือความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ
แล้วการเจาะน้ำคร่ำมันเจาะกันยังไง
วิธีการเจาะก็คือเราก็จะมี อัลตราซาวด์ดูทารกในครรภ์นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มผ่านทางหน้าท้อง แล้วก็ดูดเอาน้ำคร่ำมาประมาณ 20 ซีซีไปส่งตรวจนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย น้ำคร่ำเนี่ยจะล้อมรอบตัวทารกอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมีเซลล์ของทารกเนี่ยหลุดมาในน้ำคร่ำนะคะ ทีนี้เราก็จะเจาะน้ำคร่ำมันก็จะมีเซลล์ของทารกหลุดออกมา ทีนี้เราก็จะเอาไปเพาะดูว่า เอาไปเพาะดูให้มีเซลล์จำนวนมากเกิดขึ้น แล้วก็เอาไป ตรวจโครโมโซมของทารกนะคะ เพื่อดูว่ามีความผิดปกติโครโมโซมอันใดอันหนึ่งหรือไม่นะคะ
แล้วน้องจำเป็นต้องตรวจไหม เราไม่ตรวจได้หรือเปล่า
ทีนี้การตรวจแบบนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการตรวจวินิจฉัยเฉยๆไม่ใช่การรักษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้นะคะว่าเราจะตรวจหรือไม่นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราคิดว่า เราไม่ต้องการได้ลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่ามีความผิดปกติเนี่ย เราก็สามารถที่จะวินิจฉัยก่อน ถ้าเกิดเราวินิจฉัยเสร็จแล้วเราทราบว่าเราเป็นเนี่ย เราก็อาจจะตัดสินใจนะคะปรึกษากับคุณหมอว่าขอยุติการตั้งครรภ์นะคะ แต่ในกรณีที่เราคิดว่า เราจะไม่ยุติการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเรายอมรับว่าแม้ว่าลูกของเราเนี่ยจะคลอดออกมาเนี่ยมีความผิดปกติของโครโมโซม หรือไม่เนี่ยนะคะ เราก็เต็มใจที่จะเลี้ยงดู ซึ่งถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอที่ฝากครรภ์ได้นะคะ
แล้วใครบ้างล่ะที่ต้องตรวจ ปิ๊กเข้าเกณฑ์ที่ต้องตรวจบ้างไหม
อย่างที่เราทราบกันนะคะก็คือถ้าเกิดคุณแม่ที่อายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสเกิดเนี่ยจะมากขึ้นตามอายุคุณแม่นะคะคิดง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณแม่อายุ35ปีเนี่ยโอกาสเกิดจะประมาณ1ใน365นะคะ ถ้าเกิดคุณแม่อายุ40เนี่ยโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น1ใน100นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่อายุ45เนี่ยโอกาสเกิดประมาณ1ใน25นะคะส่วนข้อบ่งชี้อันอื่นที่อาจจะทำให้เราควรจะต้องตรวจ วินิจฉัยด้วยการเจาะน้ำคร่ำนะคะก็อย่างเช่นว่า มีประวัติว่า ลูกคนก่อนเนี่ย เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะหรือมีประวัติว่าทารกคนที่แล้วเนี่ย เสียชีวิตในท้องนะคะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะหรือว่าอาจจะมีประวัติในครอบครัวว่าเคยมีประวัติในครอบครัวใกล้ชิดนะคะอย่างเช่นว่า ลูกของพี่น้องลูกของคุณน้าคุณอาซึ่งใกล้ชิดทั้งสองฝั่งนะคะเคยมีประวัติว่ามีโครโมโซมผิดปกติหรือว่าเป็นดาวน์ซินโดรมอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้อันหนึ่งที่เราควรจะต้องตรวจน้ำคร่ำ
น้องเข้าเกณฑ์ต้องตรวจแหละ แล้วมันจะอันตรายกับน้องและลูกไหมพี่ตู่
โดยทั่วไปนะคะอุบัติการของอันตรายเนี่ยนะคะก็คือเรากลัวทารกเนี่ยจะมีการแท้งบุตรนะคะซึ่งการทำหัตถการของการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นหัตถการซึ่งเราต้องแทงเข็มผ่าน หน้าท้องของแม่และผ่านไปในถุงน้ำคร่ำนะคะโอกาสที่จะเกิดอันตรายเนี่ยถ้ามีเนี่ยมันอาจจะเป็นสุดวิสัยแต่จริงๆแล้วน้อยมากนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยขณะที่เราเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเราก็จะมีอัลตราซาวด์ดูอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือก่อนเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเราก็จะอัลตราซาวด์ดูความเรียบร้อยดูตำแหน่งของเด็กที่อยู่ในถุงน้ำคร่ำนะคะดูตำแหน่งของรกนะคะซึ่งเราคิดว่าเราสามารถที่จะลงเข็มผ่านหน้าท้องของแม่ไปได้ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ขณะที่เราเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเราก็จะอัลตราซาวด์ดูอยู่ตลอดเวลา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอันตรายกับทารกนี่น้อยมากนะคะแล้วก็จริงๆแล้วสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตนะคะเวลาเข็มลงไปหรือว่าอะไรลงไปใกล้ๆนะคะเด็กเนี่ยจะลอยอยู่ในถุงน้ำคร่ำนะคะเพราะฉะนั้นพอมีอะไรเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเด็กก็จะว่ายน้ำหนีนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอันตรายจริงๆเนี่ย น้อยมากนะคะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ
เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ
เอ แล้วปิ๊กจะเจ็บมากไหมเนาะ
เวลาเจาะน้ำคร่ำเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเจ็บสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่ามันจะเจ็บน้อยกว่าการที่เราเจาะเลือดหรือว่าฉีดยานะคะเพราะว่าเข็มที่เจาะน้ำคร่ำเนี่ยจะเป็นเข็มที่เล็กมากนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเข็มที่ยาวหน่อยนึงเพราะว่าเราจะต้องเจาะผ่านหน้าท้องของแม่ผ่านเข้าไปในถุงน้ำคร่ำ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บบ้างเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับการฉีดยาหรือว่าการเจาะเลือดนะคะ
ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดเนาะ
อือ สบายใจขึ้นเยอะเลยนะ มัวแต่กังวลอยู่ตั้งนาน
แล้วหลังจากเจาะน้ำคร่ำแล้ว เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างล่ะ
Chocolate.
หลังการเจาะน้ำคร่ำนะคะ ต้องนอนพักบนเตียง1 ชั่วโมง เมื่อกลับไปบ้านเนี่ยควรจะนอนพักอีกเป็นระยะเวลา1 วันนะคะ งดการออกแรงมากอย่างเช่น ยกของหนักออกกำลังกาย งดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 4-5 วัน ไม่ควรเดินทางไกลภายใน 7 วันหลังการเจาะน้ำคร่ำ
แล้วอาการผิดปกติอะไรบ้างที่เราต้องรีบไปหาหมอ
อาการที่ต้องกลับหมอแพทย์นะคะ ได้แก่อาการปวดเกร็งหน้าท้องมาก มีการบีบหดรัดตัวของมดลูก อาการเหล่านี้ถ้านอนพักแล้วไม่ดีขึ้นต้องมาโรงพยาบาล มีไข้ภายใน2 สัปดาห์หลังจากการเจาะน้ำคร่ำ มีน้ำหรือว่าเลือดออกทางช่องคลอด อาการผิดปกติเหล่านี้ต้องมาโรงพยาบาลก่อนวันนัดนะคะ
Chocolate fudge and red balloons, argyle socks and blue suede shoes, a stroll in Central Park with you, bare feet on sands in Malibu, drinks at 2 in the afternoon. I'm in just that kind of a mood.